สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมนะคะรถบนโชว์รูมนะคะที่พร้อมส่งมอบนะคะ จริงๆแล้วรุ่นนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ เป็นตัว Everest นะคะ ตัวสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,484,000 นะคะ แพ็กเกจเพิ่ม 58,000 บาทนะคะ สีดำไม่ต้องเพิ่มเงินในเรื่องของส่วนต่างของสีนะคะ ก็คิดแค่นั้นพอนะคะ รวมๆจะอยู่ที่ 1,542,000 บาทนะคะ นี่รวมมาให้เลยนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะยังเป็น 2.0 ค่ะ 170 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ ตัวนี้ก็จะบอกว่ามันไม่เหมือนกับรถ SUV ของค่ายอื่นๆนะ ช่วงล่างปกติเขาจะเอาตัวกระบะมาทำใช่ไหม ของเราไม่นะคะ ของเราก็จะเป็น SUV โดยตรงเลยนะคะ ที่ผลิตมาเพื่อรองรับการใช้งานแบบนี้โดยตรงนะคะ เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นั่นเองนะคะ ก็จะมีความนุ่มนะคะ ขับสบายนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเอาไปแต่งแบบ แต่งดีๆ หรือว่าใส่แบบเขาเรียกอะไรนะเบรกดีๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิ่มกว่านี้อีกนะคะอ่ะตัวเครื่องยนต์ไปแล้วเนาะเทอร์โบไปแล้วนะคะ 405 นิวตันเมตรนะคะปะด้านหน้าเลย ราคาไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะดอกเบี้ยให้ก่อนแล้วกันนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 นะคะเงื่อนไขคือดาวน์ 25 ผ่อน 48 นั่นเองนะคะ ก็รายละเอียดนะคะ ก็จะดูด้านหน้าก่อนแล้วกันนะคะ ไฟนะคะเป็นไฟ multi-reflector จากโรงงานนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฟทรง C-clamp ค่ะ ตัวนี้ daytime running light ที่ส่องสว่างนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นเองนะคะ โคมไฟจะเป็น LED ทั้งหมดเลยนะคะลำแสงสีขาวค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ การตกแต่งนะคะในรุ่นสปอร์ตนะคะ จะเป็นโทนดำทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้พื้นจะเป็นสีทองนะคะ ตัวตรงนี้จะเป็นสีดำอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ตัวนี้เพิ่มกล้อง 360 องศามาตามแพ็กเกจเลยค่ะ เดิมๆนะคะจะไม่มีนะตัวจริงๆตัวนี้ค่ะจะมีกล้อง 360 องศาจะมีในรุ่นของไทเทเนียมนะคะ อย่างที่ลุงบอกไปความคุ้มค่าของรุ่นสปอร์ตนะคะ ก็คือระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็ ในเรื่องของกล้อง 360 องศาตัวนี้ทำงานนะคะ รอบคันเลยนะคะ เราจะสังเกตดูนะที่ตัวติ่งตรงกระจกสองข้างเนี่ยลุงพาไปชมนะ ตัวนี้ก็เห็นชัดเลยนะคะ ตัวนี้คล้ายๆตัวท็อปเลยคือไม่คล้ายแหละ การทำงานเหมือนตัวท็อปเลยนะคะ ออปชันที่ให้มา การตกแต่งนะคะ รังผึ้งนะคะ ใช้วัสดุสีดำนะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ ของดีมากๆเลยนะคะ ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องค่ะ ตรงนี้ก็เป็นการตกแต่งสำหรับ โซนด้านหน้านะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วค่ะ แล้วก็อยากมีนะ มีลูกค้าที่ออกรถตัวไอ้นี่ไปแล้วก็อยากได้กระจังหน้าเป็นแบบสีดำแบบนี้นะคะ ก็ลองสอบถามเข้ามานะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้เนาะ ตัวนี้ค่ะติดมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นเอเวอเรสต์อะคริลิกสีดำนะคะ ด้านล่างค่ะ ด้วยความที่เขาติดในเรื่องของออปชันเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็นี่นะคะ กล่องเรดาร์นะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ lane keeping lane steering นะคะ ตัวนี้ก็ใส่เข้ามาให้เรียบร้อยนะคะ เซ็นเซอร์มีทั้งหมด 4 จุดค่ะ ด้านล่างมีห่วงลากจูงให้ใช้งาน 2 จุดนะคะ สำหรับไฟตัดหมอกค่ะ มีมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะคะ เป็นไฟ LED ค่ะ ฝากระโปรงด้านบนนะคะ สังเกตเส้นสายที่มีความคมชัดกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้ก็ Aerodynamic นะคะนี่นะคะทำงานลู่ลมนะคะ ในเพิ่มของเรื่องระบบความปลอดภัยมาให้นะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนทำงานอัตโนมัติเช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะ ตัวซุ้มล้อตัวนี้นะคะ เป็นซุ้มล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขนาด 3 นิ้วนะคะ สี ดำเงานะคะ แม็กค่ะ จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ จะเป็น6เขาเรียกอะไรนะ6รูนะคะ6ก้อนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ยางเป็นกู๊ดเยียร์ค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 255 นะคะทับ55 R 20ให้มาขอบ 20 เรียบร้อยแล้วจะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าถามเข้ามามันคือตัวเทรนนะคะ ก็คือรุ่น รองจากนี้ไปนิดนึงนะคะ หรือว่าตัวเริ่มต้นนั่นเอง ตัวนี้เป็นสปอร์ตนะ เป็นขอบ 20 มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงล่างค่ะ อาจจะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ เป็นใช้งานเป็นแบบวัดลิงก์นะคะ หรือว่าเป็นเลข 8 นะคะ ก็มีการรักษาสมดุลนะคะ ถ่วงเขาเรียกนะ เพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่นะคะ เหมือนล้อใดล้อหนึ่งนะคะ เสียการทรงตัวนะคะ ก็จะมีเขาเรียกนะ เขาจะถ่วง เขาจะ ประสานงานกันเองอ่ะนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ช่วงล่างก็จะเป็น 2.0 monotube ค่ะ เดี๋ยวลืมพูดไปถึงไหนแล้วเรียบร้อยนะคะ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นแก้มค่าระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนะคะ มาตรงนี้เลยนะคะ กล้อง 360 องศาค่ะ ที่ลุงบอกเมื่อกี้นะคะ ก็คือทำงานรอบคันนะคะ จากมุมสูงนะคะ การตกแต่งเห็นไหมคะ สีดำทั้งหมดนะคะ กระจกนะคะก็จะเป็นไม่ใช่กระจก <laughs> ไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็น LED เส้นยาวๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกตรงนี้ก็จะมีตัว blind spot ให้เรียบร้อยนะคะทำงานนะคะ แจ้งเตือนจากรถด้านหลังนะคะ หรือว่ามุมอับด้านหลังนั่นเองนะคะ ก็จะมีไฟสีส้มตรงนี้เนาะเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็บันไดที่มาจากโรงงานค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีอะคริลิกสีดำนะคะ ประตูเป็นแบบ smart keyless ค่ะ ด้านข้างนะคะ ดู curve ของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะลู่ลมนะคะทำให้รถนะคะ แบบใหญ่ก็จริงนะคะ แต่ว่าขับขี่ได้แบบโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ตัวด้านบนค่ะ ราวหลังคานะคะ ตกแต่งเป็นสีดำมาจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะคะ ฟิล์มเราจะให้เป็นแบบเซรามิกไปเลยนะคะ มาด้านหลังเลยค่ะ ท้ายสุดเลยเนาะตัวนี้สปอยเลอร์น่ารักมากๆเลยนะคะ ด้านบนเป็นเสาอากาศแบบสั้นนะคะ แบบพับได้นะ เวลาเราเข้าที่ในห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ มิติตัวรถก็จะอยู่ประมาณถ้า 2 เมตรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไม่ได้แล้วนะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าใครนี้เกี่ยวนะ มีลูกค้าของลุงท่านหนึ่งเหมือนกัน แต่ขับ Wildtrak นะ ตอนนั้นแจ้งไปว่าประมาณ 2.1 เมตรเนาะในห้างอะคือเข้าไปก็ติดเพราะว่าลูกค้าเอาไปเปลี่ยนล้อเป็นขอบ 20 ขอบใหญ่ยกสูงอีกนะคะ ก็คือใส่ยางใหญ่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ3 ใส่ยางใหญ่อะแล้วก็คือติดเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าไปติดตั้งเพิ่มนะลูกค้าโทรมาคือขอเคลมนะคะก็ จัดการเข้าศูนย์ไปเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะรับประกัน5ปี150,000กิโลค่ะก็การคุ้มครองนะคะที่แจ้งไปเลยนะคะถ้าแถบวิริยะก็คือใช้วิริยะการติดตั้งอุปกรณ์ใดๆก็คุ้มครองให้นะคะ1ปีนะอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มคือ1ปีนะแต่เครื่องยนต์นะคะ5ปี150,000กิโลนะคะพร้อมกับคูปองทั้งหมด11ใบนะคะ 2,000 โลแรกนะคะอีก5ครั้งก็คือเข้าศูนย์บริการเช็คระยะตามรอบนะคะอีก5ใบนะคะเป็นค่าแรงนะคะฟรีค่าแรงฝ่ายถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะก็คือเข้าที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ นะคะการตกแต่งด้านท้ายก็ยังแบบนี้เหมือนกันนะคะสีดำนะคะตัวนี้มี smart keyless หรือว่าเตะเปิดเตะปิดไม่ใช่ smart keyless เตะเปิดเตะปิดนะคะหรือว่า kick sensor นะคะไฟเบรกดวงที่3ค่ะ อยู่ตรงนี้เลยหล่อๆเลยนะคะตัวนี้เป็นไล่ฝ้าแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้สำคัญนะคะเพราะว่า รถลุงเองนะคะมันไม่มีเนาะมันลำบากมากเลยนะคะเวลาขับเนาะตรงนี้ก็เป็นโลโก้ตัวเล็กนะคะที่ตกแต่งมาให้อย่างสวยงามนะคะไฟท้ายเป็นแบบ signature ค่ะ เดี๋ยวเราดูด้านในนิดนึงนะคะเซ็นเซอร์มีด้านหน้าด้านหลังมีให้ครบเลยนะคะ มันจะ smooth นะคะเดี๋ยวลุงจะลองปิดให้ดูนะคะในเรื่องของระบบความปลอดภัยในรุ่นนะคะของเรานะคะถ้าสมมุติเราปิดนะคะแล้วก็ สมมุติมีขวางไว้อย่างเงี้ยสมมุติเราเอาของมาใส่แล้วก็มันดันปิดลงมาอะไรเงี้ยมันก็จะ ค้างขึ้นไปเลยนะมันจะไม่งับคองับหัวเรานะอันนี้เราก็จะปิดแบบนี้เลยนะคะเดินด้านท้ายหรือไม่ดูไม่เป็นไรเนาะ เบาะนะคะปรับพับราบได้เลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันด้านนี้เลยค่ะ เราก็จะจับไอ้นี้หน่อยเพราะว่ามันช็อตมือ ดูตอน2ก่อนก็ได้ค่ะ เบาะด้านในนะคะสังเกตดูนะคะการตกแต่งด้วยวัสดุนะคะสีดำนะคะแล้วก็ อย่างดีนะคะอันนี้ทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะเช็ดเอาเนาะแล้วก็ตัวนี้มีแอร์ให้นะคะเรียบร้อยมีช่องชาร์จไฟให้เรียบร้อยนะคะในรถจะมีที่ชาร์จไฟทั้งหมด4จุดนะคะ เดี๋ยวลุงลองปรับพับตรงนี้ให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็ปรับพับราบได้นะคะทั้งตอน2และตอน3เวลาเราวางของวางได้นะคะเวลาเรานั่งก็สบายนะคะตอน3ก็นั่งสบายนะคะมันจะไม่เวียนหัวนะด้วยช่วงล่างเราอ่ะไม่ใช่กระบะช่วงล่างเราคือแบบเอเวอเรสต์คือ7ที่นั่งคือรถอเนกประสงค์นะคะออกแบบมาเพื่อใช้บรรทุกคนนะคะนะคะเดี๋ยวก็ด้านหน้านิดนึง หน้าจอค่ะ ไปจอก่อนเลย <laughs> เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเนาะแล้วก็หน้าจอเป็นแบบ12นิ้วนะคะตัวนี้ก็เชื่อมต่อกับ Sync 4A Android Auto ใช้งานได้ปกติเลยค่ะมี Wireless Charger ให้นะคะแท่นชาร์จไร้สายเนาะ แล้วก็มีหัวเกียร์นะคะเป็น6 สปีดอัตโนมัติค่ะช่องวางแก้ว2ช่องค่ะเบรกมือออโต้โฮนะคะไฟฟ้านะคะ ขยับมาที่เบาะนิดนึงหรือกี้ลืมพูดเบาะ เบาะคู่หน้าให้ดูนิดนึงนะคะออกแบบเป็นทรงสปอร์ตนะคะก็จะมีความคล้ายนะคะก็คือ เหมือนเครื่องบินปะเบาะนั่งเครื่องบินนะคะมีนั่งสบายอบกระชับนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะคะแล้วก็พวงมาลัยค่ะเป็นไฟฟ้าเช่นกันนะคะ ส่วนมาก Ford จะให้มาเต็มอยู่แล้วนะคะในเรื่องของระบบนะคะไม่ว่าจะเป็นออปชันระบบความปลอดภัยนะคะทุกอย่างนะคะหล่อมาครบเลยนะคะซ้ายมือนะคะพวงมาลัยนะคะก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะควบคุม รถนะคะความเร็วของรถนั่นเองนะคะขวามือนะคะเป็น เขาเรียกนะจอนะคะแสดงผลจากด้านหลังพวงมาลัยนะคะตอนนี้ก็ควบคุมหน้าจอนะคะ กดขึ้นกดลงนะคะตั้งค่าได้หมดเลยนะคะหน้าจอแสดงผลในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะการใช้งานรถนะคะเลขกิโลไมล์อะไรอย่างเงี้ยเนาะน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจ้งเตือนเวลาลืมคาดเข็มขัดปิดประตูไม่สนิทอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ปุ่ม push start อยู่ขวามือค่ะแผงไฟด้านล่างนะคะด้านเป็นแผงไฟอัตโนมัตินะคะตรงนี้ก็อย่างที่ลุงบอกไปสามารถปรับลำแสงได้ ประตูนะคะก็เป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะคะปรับพับไฟฟ้านะคะปุ่มด้านในก็เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้นะคะไม่ใช่วันนี้ ตอนนี้นะคะดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 1.99 นะคะดาวที่ 25% หรือนะคะลูกค้าอยากจะเลือกรับเป็นส่วนลดตอนนี้ก็มีส่วนลดให้นะคะหรือใครอยากได้ชุดแต่งก็มีชุดแต่งให้เลือกมากมายเลยนะคะวันนี้ลุงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ